ละเรื่องเนี่ยต่างกันสิบวันดูต้นข้าวกับต้นนี้มันคนละเรื่องแล้ว
อ๋อ
ดูนี่ดู
ต่างกันสิบวัน
สิบวันเนี่ยต่างในต้นข้าวนี่เป็นแบนมันสลับของข้าวอันนี้มันแบนที่ไหนแล้วเนี่ยไหม อ่ะดูนี่ดูดิเห็นไหม
อืม
แล้วใบตั้งหมดเลย
หลังจากฉีดกี่วันนะพี่เนี่ย
ก็เพิ่งฉีดแต่เมื่อวันที่เอามาจากเราอะ
เพราะฉะนั้นเราเราประชุมวันที่สิบห้า
สิบห้า
เนาะ
นี่ห้าวัน
ครับ
สิบหกเช้าฉีดเลย
สี่สิบหกเช้า
เนี่ยเช้าเช้าฉีดเลยเนี่ยนี่เช้าฉีดเลย
ใส่
เช้าฉีด
นี่พี่ใส่อะไรบ้างเนี่ย
ไฮสปีดกับไฮฟาส เห็นผล
อืมอืมเห็นความแตกต่างจริง
โอ้ข้าวมันใบตั้งโอ้สุดๆแล้วไม่มีมันมันบ้าอย่างเงี้ยนี่งามปุ๋ยอยู่นี่งามปุ๋ยอยู่
อืม อืมฮึ
ลองถอรากดูได้เลย
อ๋อห่าง ห่างสิบเอาถอดรากสิพี่เอาสักหน่อยสิ
นะ ลองดูดินี่ของเขานะ
ไหนๆก็มาแล้วนี่เอาเรามาดูดิ
อันนี้เขาดูได้นี่ต้นใหญ่ๆกัน
อือฮึ
อันนี้ของเขานะ
ครับ